นี่คือสภาพของ เครื่องยนต์เบนซินนะครับที่มีอาการน้ำแห้งแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับเกินหกเดือนนะครับ อันนี้ผมจะปูทางเพื่อจะเข้าไปสู่ เครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกับเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลเดี๋ยวเราจะมีทั้งสองอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เบนซิน สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนที่ใช้รถและสวัสดี เพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ จะต่อเนื่องกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ ที่มีอาการ ความร้อนขึ้นน้ำหายน้ำแห้งนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้โดยที่ไม่ซ่อมนะครับเกินหกเดือนนะครับอันนี้แค่หกเดือนนะครับส่วนของดีเซลเนี่ยคือสองปีนะฮะ ผมก็เลยต้องทยอยตัดของเบนซินมาให้ดูก่อนนะครับ ว่าความเสียหายมันขนาดไหนสำหรับเครื่องยนต์ที่เกิดอาการความร้อนขึ้นนะครับแล้วก็น้ำแห้งนะครับ จะด้วยสาเหตุอันใดก็แล้วแต่นะครับ ที่ทำให้ ความร้อนมันขึ้นนะส่วนมากก็คือ อาจจะเป็นท่อยางชำรุดนะครับ วาล์วน้ำชำรุดนะครับหม้อน้ำชำรุด พัดลมไฟฟ้ามีปัญหา หรือว่าปั๊มน้ำรั่วอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง มันเป็นผลเสีย กับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ที่จะเป็นแบบของวันนี้ก็คือเครื่องยนต์ เบนซินนะครับเบนซิน หกสูบนะครับ เหมือนกันนะเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบหกสูบเหมือนกันนะครับมาดูความเสียหายของเขานะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องยนต์ที่กำลังนำขึ้นจากรถอยู่เนี่ยก็คือ เครื่องยนต์ หนึ่ง เจ วี วี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์หกสูบเนื่องจากว่ารถ น็อกดับไปนะครับน็อกดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับอาการสตาร์ทไม่ติดก็คือเวลาความร้อนขึ้นสุดๆนะฮะขึ้นขึ้นยันเกเลยนะ ตัวอุปกรณ์ข้างในเนี่ยมันจะชำรุดนะครับทำให้พอเครื่องเย็นปุ๊บเนี่ยเราสตาร์ทรถเนี่ยจะไม่ติดเลยนะครับแต่ถ้าเราเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับปล่อยทิ้งไว้ นะครับก็คือโดยสัญชาตญาณของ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 คนใช้รถก็คือเวลาน้ำแห้งก็ต้องเติมเข้าไปนะฮะเราจะห้ามเขาเติมไม่ได้นะครับพอเติมขึ้นไปนะครับ พวก น้ำเนี่ยมันจะเข้าไปขังในกระบอกลูกสูบเห็นไหมครับ เมื่อน้ำขังอยู่ในกระบอกลูกสูบเนี่ย แล้วเราไม่เกิดการแล้วแล้วเราไม่ซ่อมมันนะเราก็ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก หกเดือน ห้าถึงหก เดือนนะครับ สภาพมันก็เหมือนว่าเราเอาน้ำเนี่ยไปแช่อยู่ใน ตัวกระบอกสูบเห็นไหมครับมันเป็นสนิมนะฮะรถคันนี้ผมต้องใช้เวลาในการรื้อนานมากแล้วก็ ต้องขออนุญาตเอาเครื่องวางลงกับพื้นนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถหมุนเครื่องได้ ผมจะต้องเอาทั้งเครื่องทั้งเกียร์ออกมานะครับเพราะว่าเราจะต้องแยกเครื่องออกจากเกียร์นะครับโดยการหมุน หน้าเครื่องเพื่อจะปลดน็อตล็อก torque converter นะสำหรับเกียร์ออโต้นะครับฉะนั้นต้องขออนุญาตวางลงกับพื้นนะเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นจะบอกว่าทำไมต้องวางลงกับพื้นด้วยนะเพราะว่าเราไม่สามารถหมุนเครื่องยนต์ได้นะครับ เราจะต้องตะแคงเครื่องเพื่อจะทำการปลด ตัว ไอ้ ก้านสูบหรือว่า ตัวเมนของ เพลาข้อเหวี่ยงออกนะครับเพื่อจะทำการหมุนเพื่อให้ torque เนี่ยมีการให้ตัวได้เราถึงจะแยกเอาจากเครื่องออกจากเกียร์ได้นะครับรถทุกคันเลยนะครับถ้าเครื่องไม่หมุนเราไม่สามารถ เอาออกมันได้นะฮะยกเว้นเรา ยกทั้งเกียร์ออกไปนะฮะ torque converter ก็ติดอยู่ที่ตัว flywheel นะครับซึ่งมันจะมีความเสียหายต่อตัว torque converter นะฉะนั้นก็ต้องปลดทีละอย่างออกมานะครับผมใช้เวลา หลายชั่วโมงเลยนะครับเพราะว่าเราต้องแช่ น้ำยาเพื่อจะไปกัดสนิมออกจากตัวเสื้อนะครับเพื่อให้ลูกสูบเนี่ยมันเคลื่อนตัวได้นะครับ เห็นไหมครับว่าความเสียหายมันเป็นยังไงนะครับสำหรับรถที่น้ำแห้งแล้วก็นอกดับนะครับแล้วเรา ปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ซ่อมแซมเลย มันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องไปต่อกับเครื่องดีเซลนะครับว่า นี่จอดแค่หกเดือนนะครับ ถ้าจอด สองปีจะเป็นแบบไหนนะครับซึ่ง รถไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลเนี่ยความเสียหายเนี่ย มันก็จะ กว้างนะกว้างมากเลยนะครับ แน่นอนกระบอกสูบอันดับแรกพังเสียหายนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ผมกำลังทำอยู่นี้ก็คือ น็อต ตัว ยึด แข้งนะแข้งแข้งน้ำมันเครื่องเนี่ยมันขาดนะเราก็ต้อง จัดการทำให้มันเรียบร้อยก่อนที่เราจะต้องประกอบเข้าไปนะครับ ตัวของ ลูกสูบก็ได้รับความเสียหายนะครับตัวของ ข้อเหวี่ยงเนี่ยสนิมจับเต็มนะครับ ตัวของเสื้อสูบแน่นอนนะครับพังยับเสียหายหมดนะฮะมันมีหลายวิธีนะฮะว่าเราจะทำแบบไหนนะฮะอันดับแรกเลยก็ต้องคว้านสวมปลอกนะครับ ซึ่งการคว้านสวมปลอกเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงเพราะมันเป็นหกสูบแต่ถ้าเป็นสี่สูบมันก็จะราคาถูกลงมาหน่อยนะครับคว้านสวมปลอกนะครับเพราะว่าตัวปลอกสูบเนี่ยมันถูกสนิมกินนะครับ ในส่วนของลูกสูบก็ต้องดูว่ามันเสียหายยังไงนะก็เปลี่ยนลูกสูบไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนชาร์ปเปลี่ยนแบริ่งมันไปก็แล้วแต่นะครับเห็นไหมครับว่าความเสียหายมันขนาดไหนสำหรับรถที่ น้ำแห้งแล้วก็จอดโดยที่ไม่มีการซ่อมนะครับ วิธีการที่เราจะแก้ปัญหาไม่ให้เสื้อสูบเนี่ย มันเป็นสนิมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ซ่อมเลยทันทีทันใดเลยนะสมมุติว่ารถเราเสียนะครับ เเกิดจากอาการ น้ำแห้งนะครับเราก็ ต้องถอดหัวเทียนออกสมมุติถ้าเราไม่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 เวลาซ่อมนะถอดหัวเทียนออกไปเลยนะครับแล้วก็กรอกน้ำมัน เครื่องลงไปให้เต็ม ตัวกระบอก กระบอกสูบนะครับเพื่อจะลดอาการที่เกิดจาก น้ำไปกัดตัวกระบอกสูบนะครับ เจ้าของรถนะหรือคนใช้รถก็ต้องซื้อเสื้อมือสองมานะเนื่องจากเสื้อมือสองเสื้อมือสองก็ มี อาการคล้ายกันนะครับก็คือน้ำแห้งมาเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเวลาถอดออกมาเราก็ต้องอดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็มีอย่างที่ผมบอกนะครับวิธีแรกก็คือคว้านแล้วก็สวมปลอกนะครับ เพื่อจะ ตัวตัวกระบอกลูกสูบเนี่ยมันเป็นสนิมใช่ไหมฮะมันเป็นตามดนะครับกำลังอัดเนี่ยมันรั่วแน่นอนนะครับก็มีคว้านแล้วก็สวมปลอกไปนะครับอันดับสองก็คือหาเสื้อมือสองมานะหาเสื้อมือสองมาทำการเปลี่ยนอันดับสามก็คือซื้อช็อตบล็อกมาเปลี่ยนนะครับแต่ว่ามูลค่าในการทำมันก็ ขึ้นอยู่กับ การเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ช็อตบล็อกตอนนี้ก็ราคาแพงขึ้นแรงขึ้นนะครับ อันดับสามก็คือซื้อเครื่องมาทั้งตัวเลยนะก็มาเปลี่ยนนะครับเพราะว่าแล้วเราก็เก็บอุปกรณ์เก่าไว้มันมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าคันนี้เจ้าของรถเนี่ยเขามีงบน้อยนะฮะเราก็เลยต้องทำตามที่เขามีงบเท่านั้นนะครับฉะนั้นผมก็เลยต้องเอาเครื่อง ที่เขาซื้อเป็น เป็นเครื่องมือสองนะครับแต่เครื่องมือสองก็มีสภาพที่ย่ำแย่เหมือนกันก็คือ มันน้ำแห้งเหมือนกันนะฮะแต่ว่า น้ำแห้งแล้วตัวกระบอกสูบเนี่ยมัน ยังไม่ถูก สนิมกัดมากมายนะฮะก็เอามาใช้กันได้นะฮะอันนี้เป็นแนวทางนะครับว่า เวลา รถของเพื่อนๆมีปัญหาเนี่ย จะได้มีแนวทางในการทำนะครับถ้ามีทุนมากหน่อยก็เปลี่ยนเครื่องไปเลยนะฮะหรือว่าเปลี่ยนช็อตบล็อกไปเลยนะอันนี้ก็ง่ายง่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็ งบประมาณก็อยู่ใน rate ที่ เราตั้งนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ เครื่อง มือสองที่ยกลงนะครับเราก็ต้องตรวจสอบ สภาพภายในของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นแหวนไม่ว่าจะเป็นชาร์ปนะเราก็จัดการ ดูแลรักษาตรงนี้หรือว่าซ่อมตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆอาจจะเห็นความเสียหายแล้วนะครับนี่สำหรับแค่เครื่องเบนซินนะครับนี่คือย้ำนะครับเครื่องเบนซินนะครับเดี๋ยว จบจากเครื่องเบนซินเราก็จะไปเจอกับเครื่องดีเซลซึ่งเครื่องดีเซลนี่ก็คือตัว ดี แม็ก ซี เจ เค หนึ่ง นะครับซึ่งความเสียหายเนี่ย มันก็พอๆกันเลยนะแต่ว่าเนื่องจากว่า short block ของดีเซลเนี่ย แพงขึ้นเป็น สามเท่าของเครื่องเบนซินนะ short block มันค่อนข้างแพงแล้วก็ การทำก็เหมือนกับที่ผมบอกนะครับว่ามันก็จะมีการ คว้านสวมปลอกหรือว่าเปลี่ยน short block อะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับ เครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่อง short block หรือว่าเครื่อง มือสองนะครับเวลาเราซื้อมาเราก็ต้อง ถอดดูอุปกรณ์ข้างในนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแหวนหรือว่า ตัวชาร์ปอะไรแล้วแต่เนี่ย สังเกตได้นะฮะลูกสูบมันเนี่ยก็คือมัน คือเครื่องที่ผ่านการ overheat เนี่ย ตัวแหวนมันจะมีความเสียหายเป็นอันดับแรกนะครับ ถ้ามัน heat หนักๆเนี่ยตัวลูกสูบเนี่ยมันจะเกิดการไหม้หรือเกิดการ การกัดการสึกหรอนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลก็เหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเป็นหนักมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะถ้าเวลา มันเกิด overheat หรือเกิดความร้อนขึ้นสุดนะครับ ฉะนั้น ทางที่ดีนะครับก็ต้องหมั่นตรวจเช็คดูอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำ ปั๊มน้ำหม้อน้ำ พัดลมนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมไฟฟ้า พัดลมฟรีปั๊มนะก็ตรวจเช็คดูนะ อย่าให้ เกิดการเสื่อมสภาพนะครับถ้าเราใช้แบบเสื่อมสภาพเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับฉะนั้นเพื่อนๆที่ใช้รถก็ต้องดูนะครับเห็นไหมครับ ตัวแหวนมันได้รับความเสียหายเลยนะอันนี้คือ short block ที่ ซื้อมาเป็นมือสองนะครับเป็นเครื่องที่ overheat เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นอันนี้เจ้าของรถเขา หามาเองนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แอดมินหาให้นะครับเพราะว่าแอดมิน ให้สิทธิ์ในการหาเพราะว่างบในการทำเขาจำกัดนะครับเราก็ก็ก็ต้องให้เขาหาให้นะครับ ถ้าแอดมินหาคงไม่เป็นสภาพแบบนี้นะก็คือต้องเป็นสภาพที่ใช้งานได้เลยนะฮะก็คือถอดออกมาก็แค่เปลี่ยน ตัวแหวนนะอาจจะไม่ต้อง ทำอะไรมากมายนะครับ ซึ่ง รถ ที่เป็นเครื่องที่ใช้เครื่องมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องพวก J นะฮะง่ายๆพวก J เนี่ย เวลาเราจะซื้อเลขเลือกซื้อเครื่องนะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผม แนะนำวิธีการซื้อนะครับว่าจะต้องซื้อแบบไหนนะครับส่วนเครื่องยนต์สี่สูบก็เหมือนกันกับเครื่องยนต์หกสูบนะครับเพียงแต่มันเพิ่มปริมาณ จำนวนสูบขึ้นมาอีกสองสูบเท่านั้นเองนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายเลยนะครับองค์ประกอบภายในเหมือนเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะเลือกซื้อแบบไหนนะครับ เรามาสรุปนะครับความเสียหายของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาต่อเป็นภาคที่สองนะครับเพราะว่าผมถ่าย ฟุตเทจตัวนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เบนซินเนี่ย มันจะได้เอาไปใช้กับเครื่องยนต์ที่ เป็นรถเก๋งสี่สูบเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็น Direct Coil นะครับการเสียหายของเครื่องยนต์เบนซินถ้าเกิดมีความร้อนขึ้นสูงนะครับ แล้วปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีการซ่อมนะเกิน เกินเอาง่ายๆเกินสองอาทิตย์นะฮะอันนี้ก็คือหกเดือนนะครับ แน่นอนนะครับเสื้อสูบมันจะเป็นสนิมอันดับแรกเลยนะครับถ้าเราไม่แก้ไข โดยการถอดหัวเทียนแล้วก็กรอกน้ำมันเครื่องลงไปให้เต็ม รูหัวเทียนเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยต้องถ่ายน้ำถ่ายน้ำออกจากหม้อน้ำสมมุติ กรณีที่เราไม่ซ่อมมันนะครับเราอาจจะมีเหตุผลหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยในการซ่อมหรือว่าระยะเวลาในการซ่อมนะครับก็คืออันดับแรกเลยก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกก่อนเลยนะทิ้งไปเลยนะเพราะว่าในน้ำมันเครื่องจะมีน้ำปนอยู่ด้วยเดี๋ยวมันจะเกิดการ ระเหยของน้ำมันเครื่องไปโดนผนังของ เครื่องยนต์นะครับทำให้ผนังของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นสนิมหรือว่าตัวข้อเหวี่ยงเป็นสนิมได้ก็คือถ่ายน้ำออกไปอันดับที่สองเออถ่ายน้ำมันเครื่องออกไปอันดับที่สองก็คือถ่ายน้ำไม่ต้องมีน้ำอยู่ในหม้อน้ำในกรณีที่เราไม่ซ่อมมันนะครับแล้วก็ถอดหัวเทียนออกนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องกรอกลงบนรูหัวเทียนเลยนะฮะเพราะยังไงเวลาทำเครื่องเราต้องล้างอยู่แล้วนะครับกรอกน้ำมันเครื่องให้เต็มหัวเทียนนะครับอันดับสามก็คือ หาเงินนะครับเพื่อจะทำการซ่อม ในเวลาต่อมานะฮะแต่ถ้าเรา เอ่อไม่มีการซ่อมมันนะครับความเสียหายมันจะลุกลามไปใหญ่โตนะครับไม่ว่าจะเป็น ผนังของเสื้อสูบนะครับลูกสูบแหวน ชาร์ปนะครับอันนี้เสียหายหมดนะครับ รวมทั้ง ภายในของเครื่องยนต์นะครับมันก็จะเกิดสนิมได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำการซ่อมเห็นไหมครับมันเป็นวงกว้างแล้วอีกอย่าง อาการหลังจากการซ่อมอีกนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเป็นแบบนี้รถเบนซินเนี่ย ตัว direct coil เนี่ย มันจะมีคอย อยู่บนฝาสูบใช่ไหมฮะแล้วแย่ลงไปตรง ตรงกลางของฝาสูบ เมื่อเครื่องยนต์มีความร้อนขึ้นสูงนะครับตัวคอยเนี่ยมันก็จะได้รับความเสียหายเห็นไหมครับ มัน ขยายวงกว้างมากเลยนะฮะถ้าถ้าเรา ปล่อยให้ ความร้อนขึ้นสูงและน้ำแห้ง เราก็จะเสียเงินเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้คือแหวนนะแหวนก็ต้องเปลี่ยนใหม่ แหวนก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับยิ่งรถที่ใช้เชื้อเพลิง แอล พี จี เนี่ยก็จะเห็นผล เยอะเลยนะครับว่ามันเสียหาย เยอะขนาดไหนนะครับเพราะว่าในส่วนของคอยจุดระเบิดเนี่ยมันก็จะได้รับความเสียหายเพราะว่าเครื่องยนต์มันร้อนนะครับเดี๋ยวไปดูบทสรุปในตอนที่สองนะครับ เพราะว่าผมถ่ายเยอะมากเลยนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่า ในการ ทำรถเบนซินที่เกิดความร้อนขึ้นสูงนะครับ แล้วปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีการซ่อมเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งการซ่อมมันก็จะ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องความร้อนนะครับ ซึ่ง จบจาก อี พี อีก อี พี อีกอีกอีกตอนหนึ่งของเบนซินนะครับก็เราก็จะไปเจอ เครื่องยนต์ดีเซลเลยนะฮะดีเซลนะฮะเราจะมีทั้งสองภาคไม่ว่าจะเป็นภาคเบนซินและภาคดีเซลนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปต่อจาก น้ำแห้งนี่ครับเป็นการสรุปทั้งหมดเลยนะครับว่ามันเสียหายแบบไหนนะครับ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับผม